Isuzu Mu-X นะครับ ตัวใหม่ป้ายแดงติดชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์ ตัวนี้นะครับ ตรงรุ่นหมดไม่มีการเจาะตัวรถนะครับ ไปดูนะครับมีอะไรบ้าง ชุด ball mount นะครับ เป็นหัวบอล 50 มิลหัวบอลมาตรฐานลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์นะครับตัวนี้ ตัว ball mount ตัวนี้นะครับ สามารถถอดเข้าถอดออกได้เวลาไม่ใช้งานนะครับ จะไม่ยื่นออกนอกตัวรถจะเหลือแค่บริเวณตรงนี้นะครับ ชุดปลั๊กไฟเป็นปลั๊กไฟ 7 พินติดตามสัญญาณไฟรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟเบรกไฟผ่าหมากติดหมด ชุดยึดจัสซีซ่อนอยู่ใต้สเกิร์ตไม่มีการโผล่ออกมานะครับทำให้งานเรียบร้อย ไม่โผล่ออกมา มีชุดตับเกลียวด้านล่างนะครับกันบอลเมาส์คอน มีสปริงกันคายกันหัวบอลหนัก โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์ใช้ งานง่ายถอดเข้าถอดออกได้ตลอด โอเคขอบคุณนะครับ